ทำยังไงให้ลืมนะคะ มีหลายคนมากเลยที่แบบว่าเจอปัญหาใช่ไหมแบบช่วงนี้ช่วงวิกฤตเจอเรื่องเครียด หรือว่าแบบทำอะไรที่ผิดพลาดแล้วก็ตอกย้ำตัวเองอยู่นั่นแหละ นิดหน่อยบอกเลยนะ วิธีการที่คุณจะลืมเรื่องพวกนี้ง่ายที่สุดอย่างแรกก็คือต้องไม่ว่างก่อน ที่คุณคิดได้เนี่ยเพราะคุณว่าง แล้วมันก็ยังอยู่ในหัวพอดี วิธีการก็คือต้องหาอะไรทำที่ทำให้คุณไม่ว่าง แล้วก็ส่งเสริมคุณด้วย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าอย่างนิดหน่อยจะมีกลุ่ม Youngest Team ใช่ไหมหรือว่าแบบมีกลุ่มเรียนของนิดหน่อย หรือคุณมีกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณไปข้างหน้า ให้ลองเข้าไปดูในกลุ่มนั้น แล้วดูดิว่าเขาทำอะไร บางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วมันจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือเปล่านู่นนั่นก็ยังดีกว่าการที่คุณคิดเรื่องซ้ำๆเดิมๆที่มันแก้ปัญหาไม่ได้เพราะสุดท้ายสมมติอ่ะเข้าไปดูเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราทำคลิปมั่ง บางคนอาจจะอยู่ในกลุ่มมีของสะสมอะไรก็แล้ว แต่ก็ศึกษาเรื่องนั้นเพิ่มเติม หรือว่าหาความรู้ให้กับตัวเองเพิ่มเติม ก็ยังดีกว่าไหมยังดีกว่าคิดอะไรที่มันเป็นอะไรที่แก้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่หน่อยทำไมมี Youngest Team ให้กับลูกศิษย์เพื่อให้เขาได้มีเพื่อนร่วมทางที่ผลักดันให้เขาไปได้ไกลกว่าเดิม ถึงแม้ว่ามันอาจจะทีละนิดนะ แล้วจริงๆ แล้วไอการเปรียบเทียบเนี่ยถ้าคุณคิดให้มันเป็นในแง่ดีก็คือคุณก็พัฒนาตัวเองไปทีละนิดแค่นั้นเอง อาจจะยังไม่ต้องแบบหูหวือหวาไอหวือหวาเนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดีที่สุดคือคุณค่อยๆโตทีละนิด แล้วค่อยพัฒนาภายในของคุณไปด้วยทีละนิด อันนั้นน่ะดีที่สุดแล้ว เพราะมันจะยั่งยืนมากเลย นิดหน่อยเลยเปิดคอร์ส New Rich เลยคอร์สใหม่จะเป็นคอร์สออนไลน์ที่มีทั้งรอบสดและออนไลน์นะถ้าใครที่แบบว่าสะดวกรอบสดก็น่าจะได้แค่อีกที่สองที่ แต่ถ้าใครที่ลงเป็นออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นคอร์สออนไลน์ที่จะ custom ทุกอย่างเพื่อผู้เรียน มันจะเป็นคอร์สเดียวนะที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเนี่ยจะสอนตามเนื้อหาใช่ไหมคุณก็เรียนตามเนื้อหาแต่คอร์สนี้นิดหน่อยจะอิงจากผู้เรียน จะมีการปรับแก้เนื้อหาแบบหน้างานเลย เราเลยอยู่กันยาวๆ สอง เดือน นิดหน่อยจะอยู่ในไลน์กลุ่ม follow คุณ สอง เดือน เพราะคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ custom มาเพื่อคุณ ถ้าใครนะที่ยังไม่ได้ลงคอร์สจะเริ่ม สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ แต่ว่าช่วงที่ follow เนี่ยนิดหน่อยจะยืดเวลาให้ก็คือช่วงสิงหากันยาเลย สอง เดือนเผื่อใครเพิ่งเข้ามาจะได้ทันไปพร้อม ๆ กันแล้วมันจะ take serious นะ มันจะจริงจังอ่ะมันจะไม่มีเรื่องผัดวันประกันพรุ่งทั้งสิ้น เพราะถ้าผัดวันเมื่อไหร่ คุณก็ไม่ได้ส่งการบ้านนิดหน่อย แล้วนิดหน่อยก็ไม่ได้ตรวจให้คุณแล้ว สมมติว่า สอง เดือน ถ้าคุณแบบอ๋อผัดนู่นผัดนี่ผัดนั่นก็แล้วแต่คุณ เพราะว่านิดหน่อยก็จะไม่ได้ตรวจการบ้าน คุณก็จะเสียโอกาสนี้ไป แล้วมันดีมากๆปกตินิดหน่อยทำแบบนี้เฉพาะนักเรียน mentor หรือลูกศิษย์ใกล้ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสเดียวของคุณแล้วที่นิดหน่อยจะแบบโอเค ลุยเต็มที่กับคอร์สนี้นะคะ New Rich รวยได้จากการเป็นตัวเอง มันคือวิธีการที่คุณจะเป็นเศรษฐียุคใหม่ ในแบบที่ทุกอย่างต้องเป็นจากตัวคุณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แบบพยายามให้คุณเปลี่ยนเป็นคนอื่นนั่นก็ไม่ใช่ความสุข คุณเป็นได้จากการที่เป็นตัวคุณเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าใครสนใจนะคะคอร์สออนไลน์ยังได้อยู่นิดหน่อยจะรับไม่เยอะ ถ้าใครจะลงแบบเป็น Academy เลยเหมือน mini mentor เจอกัน สี่ ครั้งมี photoshoot ด้วย แล้วก็ Follow สอง เดือนเต็มๆ เราเจอกันได้นะคะ ทัก ไลน์ at at office max ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ